ปัจจุบันนี้ในกลุ่มของผู้สูงอายุ กลุ่มของผู้ป่วยครับรวมไปถึงกลุ่มของผู้ที่ออกกำลังกายและรักสุขภาพเนี่ยกำลังนิยมมากๆเลยของเวย์โปรตีนของตลาดของเวย์โปรตีนนะครับซึ่งจะดูแลแน่นอนครับดูแลสุขภาพองค์รวมต่างๆที่สำคัญ ปัจจุบันนี้ในกลุ่มของผู้สูงอายุ กลุ่มของผู้ป่วยครับรวมไปถึงกลุ่มของผู้ที่ออกกำลังกายและรักสุขภาพเนี่ยกำลังนิยมมากๆเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆกันนะครับกับเรื่องราวดีๆนะฮะของการเจาะลึก MX Protein นั่นเองครับวันนี้ผมมีนายแพทย์หนึ่งท่านครับที่จะมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวเรื่องของเวย์โปรตีนนะครับแล้วก็การดูแลสุขภาพด้วยมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอศักดาครับอย่างแรกก่อนเลยให้คุณหมอศักดาเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งดีกว่าว่าโปรตีนสำคัญกับร่างกายเรายังไงบ้างครับ
ครับ โปรตีนสำคัญครับ เพราะเป็นสารอาหารตัวหนึ่งที่ร่างกายกำหนดว่ามันเป็นตัวที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่เราสึกหรอนะครับแล้วก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของหลาย
อืม ครับ
ๆ อย่างในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเอนไซม์เป็นฮอร์โมนนะครับ ผิวหนังกล้ามเนื้อทุกอย่างในร่างกายก็ประกอบด้วยโปรตีนขึ้นมานะครับผม
คือมีความสำคัญมากๆแหละต่อร่างกายของเราทีนี้แล้วเวย์โปรตีนเองแหละฮะ
ครับ ครับ
ในเมื่อเรามีโปรตีนที่ช่วยดูแลต่างๆแล้วเวย์โปรตีนเข้าไปเสริมสร้างอะไรยังไงคุณหมอครับ
ครับ ในช่วงหลังก็จะเริ่มมีความรู้มากขึ้นว่าในโปรตีนที่สำคัญเนี่ยมันต้องประกอบด้วย
อืม
เวย์โปรตีนเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในน้ำนมแม่นะครับมีเวย์โปรตีนเนี่ยเป็นองค์ประกอบถึง
อืม
80%ครับ
อืม
ที่เหลือเป็นเคซีนอีกประมาณ 20 นะครับ
ครับ
งั้นกระบวนการในการอุตสาหกรรมหลังๆ ก็เลยพยายามผลิตตัวเวย์โปรตีนขึ้นมานะครับโดยผลิตมาจากตัวน้ำนมวัว
อืม
ซึ่งมีเวย์โปรตีนอยู่ประมาณสัก 20%นะครับสร้างขึ้นมา
ครับ
พอหลังๆปุ๊บก็เริ่มมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมว่าเอ๊ะมันมีกลุ่มที่เขาไม่ทานนมวัวเนี่ยเยอะขึ้นนะครับก็พยายามหาเวย์โปรตีนจากแหล่งอื่นๆ
อืมอืม
ก็เลยพบว่าตัวแหล่งจากถั่วนะครับ โดยเฉพาะตัว plant based protein เนี่ยก็มาเป็นตัวที่ยอดฮิตในช่วงหลังเพิ่มขึ้นครับ
ก็สามารถที่จะช่วยเสริมสร้างโปรตีน
ครับ
ที่อาจจะรับประทานไม่เพียงพอเพิ่มเติมเข้าไปได้ทีนี้เวย์โปรตีนหลักๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เขาเห็นว่าจะแบ่งออกมาเป็น4กลุ่มใหญ่ๆมีอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม ก็เป็นเวย์โปรตีนที่เขาเรียกว่าเป็น concentrate whey protein นะครับก็คือสกัดเอาตัวเวย์โปรตีนเอาจากตัวสารอื่นๆนะครับก็มีความเข้มข้นอยู่ประมาณสัก
Concentrate ครับ อืม
80% นะครับข้อดีของเวย์โปรตีนตัวนี้ก็คือราคาไม่สูงมากครับผม
ครับ อืมนะครับกลุ่มที่2
ครับ กลุ่มที่ 2 เป็น isolate นะครับเวย์โปรตีนนะครับก็คือเอาเวย์โปรตีนกลุ่มแรกเนี่ยมาทำให้มันเข้มข้นมากขึ้นนะครับ
Isolate ครับ
ข้อดีของเขาคือกระบวนการที่เอาไปใช้ก็เข้มข้นมากขึ้นแต่ข้อเสียก็ราคาก็จะสูงขึ้นตามครับผม
ครับ กลุ่มที่3ล่ะฮะ
กลุ่มที่ 3 เป็นพวก hydrolyze ครับ
Hydrolyze
hydrolyze
ครับ
เวย์โปรตีนก็คือเอาเวย์โปรตีนเนี่ยมาทำการย่อยสลายบางส่วน เพื่อให้กระบวนการดูดซึมยิ่งดีขึ้นอีกนะครับ
อืม
แต่ข้อเสียของกลุ่มนี้ก็เหมือนที่บอกครับราคาก็แพงตามตัวขึ้นไปด้วยครับ
ครับ แพงขึ้นไปด้วยแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มก็คือเป็นกลุ่มของ blend เหรอฮะ
blend ครับก็คือเอาเวย์โปรตีนกลุ่มต่างๆเนี่ยมาผสมสูตรเฉพาะนะครับของตัวเองขึ้นมานะครับเช่นอาจจะผสมวิตามินเกลือแร่ผสมโปรไบโอติกต่างๆนะครับ
อืม อ๋อ ครับ อืม
แต่ข้อเสียก็คือตามสูตรที่ออกมาครับราคาก็จะสูงตามไป
ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นกลุ่มหลักๆแหละฮะของตัวเวย์โปรตีนที่มีอยู่ในปัจจุบันนะ
ครับ ครับ
ตามท้องตลาดทีนี้คุณหมอครับแล้วอย่าง Plant Based Whey Protein
ครับ ครับ
เขาดียังไงหรือว่าแตกต่างจาก Whey Protein ทั่วไปยังไงบ้างครับ
Plant-based เวย์โปรตีนเนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่าเขาเป็นโปรตีนที่สกัดมาจากตัวพืชนะครับ
จากพืช
ฉะนั้นกลุ่มที่แพ้นมวัวนะครับ กลุ่มที่แพ้แลคโตสกลุ่มที่ไม่กินเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ไปเป็นตัวที่ช่วยได้
อืม
ข้อดีของตัว plant-based protein คือเหมาะกับคนที่ป่วย
เหมาะกับคนป่วยนะฮะ
คนที่สูงอายุ
อืม
คนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรืออยากลดน้ำหนักตัวนี้จะเหมาะมากครับ
ครับ จะเหมาะมากเลยนะกลุ่มคนป่วยกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็คนที่ต้องการที่จะควบคุมน้ำหนัก
ครับ ครับผม
นะฮะซึ่งแน่นอนครับวันนี้เนี่ยเรื่องของการรับประทานนะฮะเวย์โปรตีนก็จะมีช่วงเวลาต่างๆด้วย
ถูกต้องครับ
ซึ่งจะทำให้ร่างกายที่รับเวย์โปรตีนเนี่ยสามารถจะนำไปเสริมสร้างซ่อมแซมได้อย่างเหมาะสม
ใช่ครับ
ก็จะมีเวลาไหนบ้างที่ดีครับคุณหมอเขาบอกว่าก่อนเข้านอนนี่ดีไหมฮะ
ครับก่อนเข้านอนก็เป็นเวลาที่เหมาะสม เพราะว่าคนที่ทานก่อนเข้านอนเนี่ยข้อดีคือร่างกายจะบังคับให้เราหลับ
ครับ อื
นะครับเพราะเขาต้องการเอาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับงั้นคนที่อยากนอนหลับนะครับสนิทแล้วคนที่มีอาการป่วยต่างๆนะครับทานตอนก่อนนอนเนี่ยร่างกายก็จะไปซ่อมแซมได้ดีมากครับ
ม ครับ ครับ รวมไปถึงทานช่วงตื่นนอน
ครับถ้าคนที่ทานที่ตื่นนอนเนี่ยเป็นช่วงที่เราพักผ่อนนอนหลับมาประมาณ
ครับ
6-8 ชั่วโมงนะครับยาวๆที่เราขาดอาหารเนี่ยครับตื่นมาปุ๊บร่างกายก็ต้องการอาหาร
ครับ
พอเราทานตอนก่อนตื่นนอนปุ๊บเนี่ยร่างกายจะดูดซึมไปใช้ได้ดีมากก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักตัวครับเพราะเราจะอิ่มได้นานอิ่มได้ยาวนะครับแล้วก็เผาผลาญไขมันนะครับออกได้ดีมาก
อืมครับ ได้ดีมากเลยนะฮะนอกจากนี้เขาบอกว่าการทานเวย์โปรตีนเนี่ยช่วงอีกหนึ่งช่วงฮิตเลยคือหลังออกกำลังกายครับ
ครับผมในกลุ่มนักกีฬาต่างๆที่ออกกำลังกายแล้วเนี่ยพอเราทานหลังออกกำลังกายเนี่ยมันจะไปช่วยลดการอักเสบนะครับลดการบาดเจ็บของเซลล์กล้ามเนื้อต่างๆแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อต่างๆได้ดีด้วยนะครับ
ครับ อืม นะครับและแน่นอนช่วงหิวฮะ
ครับ
ท้องว่างๆนี่คือสามารถทานได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าคนที่หิวนะครับสามารถเอาตัวนี้มาเป็นอาหารเสริมนะครับในช่วงที่หิวก็เหมาะกับคนที่ทานเก่งนะครับทานควบคุมน้ำหนักหรือคนที่เป็นเบาหวานต่างๆนะครับที่หิวได้บ่อยนะครับก็เอามาเป็นมื้ออาหารแทนได้หนึ่งมื้อได้เลยครับ
อืม ครับ อืม แทนได้เลยนะฮะแล้วแบบนี้คุณหมอครับเราสามารถรับประทานเวย์โปรตีนกับอะไรได้บ้างอะครับผม
ทานได้บางคนก็ง่ายๆเลยก็ทานเพียวๆเลยนะครับผสมน้ำนะครับเขย่าแล้วก็ทานได้เลยแต่บางคนที่แบบทานยากนะครับอยากจะทานแบบผสมกับ
เพียวๆเลย อืม
อาหารอื่นๆที่เราเป็นน้ำผลไม้นะครับน้ำหวานต่างๆก็สามารถทำได้เลยครับผม
ครับ ครับ ทำได้เลยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งแน่นอนว่าดื่มง่ายนะครับแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยแต่เขาบอกว่า
ครับ
Whey Protein จริงๆเนี่ยไม่ควรชงกับน้ำร้อนเหรอครับ
ถูกต้องครับเพราะว่ามันเป็นโปรตีนนะครับโปรตีนเนี่ยเขาจะไวกับน้ำร้อนเพราะว่าเขาจะทำลายสูญเสียคุณค่าทางอาหาร
อืม ครับ อืม
งั้นถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ทานกับน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นๆก็พอแล้วครับไม่งั้นเวลาน้ำร้อนเนี่ยเวลาใส่ไปเนี่ยคุณค่าเขาจะสูญเสียแล้วเขาจะเกาะกันเป็นก้อนครับก็จะ
ครับ อืม
ชงยากครับ
อืมนะฮะซึ่งแน่นอนแหละครับว่าสามารถจะดื่มกับอะไรก็ได้แต่แนะนำเลยให้ดื่มกับอุณหภูมิปกตินะน้ำที่มีอุณหภูมิปกตินะครับหรือว่าจะเป็นน้ำที่อุ่นๆหน่อย
ถูกต้องครับ อุ่นนิดนึงพอแล้วครับ
อาก็ได้เหมือนกันแล้วก็ทานง่ายมากๆเลยนะครับที่สำคัญครับคุณหมอครับตัวส่วนประกอบที่นำมาสกัดเนี่ยหลักๆเลยผมเห็นมาจะเป็นถั่
ใช่ครับ
วอัลมอนด์เนี่ยตัวแรกเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้
ครับ ครับ ถั่วแอลมอนด์ก็จะมีคุณค่าทางอาหารที่สูงนะครับเขาจะมีโปรตีนที่สูงฉะนั้นก็ทำให้เราอิ่ม
ครับ อืม ครับ
ไวอิ่มนานนะครับตัวนี้แล้วก็ช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วก็จะมีวิตามินหลายๆอย่างที่อยู่ในนั้นวิตามิน
อืม
B วิตามิน C วิตามิน E หลายๆอย่างที่อยู่ในนั้นด้วยครับผม
นะฮะรวมไปถึงถั่ววอลนัตด้วย
ครับ
อืมยังไงครับตัวนี้ครับ
ตัววอลนัทก็จะมีพวกโอเมก้านะครับค่อนข้างสูงช่วยบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของสมองนะครับนั้นก็จะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องของอัลไซเมอร์นะครับมีโรคเกี่ยวกับเรื่องของสมองต่างๆนะครับแล้วก็มีพวกโอเมก้าสูงที่อยู่ในนี้ด้วยนะครับบำรุงเกี่ยวกับเส้นเลือดของหัวใจเส้นเลือดสมองด้วยครับ
ครับ อืม อ๋อช่วยตัวนี้ด้วยนะฮะ
ครับผม
นอกจากนี้ยังมีถั่วบราซิลอยู่ด้วย
ครับ ถั่วบราซิลเป็นถั่วที่มีตัวโปรตีนค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะมันมีการวิจัยว่ามีตัวซีลีเนียมที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากสูงถึงประมาณ8เท่าของถั่วอื่นๆนะครับ
นะครับ ครับ อา ครับ
แล้วก็ซีลีเนียมเนี่ยเป็นตัวที่ ช่วยในเรื่องของการต้านเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งได้ดีมากครับผมื
อ มนะฮะต้านมะเร็งได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ดาวอินคาโอ้โฮตัวนี้ฮิตมากเลยนะช่วงหลังๆนี้นะครับ
ครับ ดาวอินทายอดฮิตครับในช่วงหลังมี
ครับ
โอเมก้า3โอเมก้า6ค่อนข้างสูงนะครับมีการเคลมว่าสูงกว่า
อืม
มาจากสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกด้วยซ้ำนะครับ
โอ้โฮครับ
ฉะนั้นคนที่ต้องการเกี่ยวกับบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของสมองต่างๆเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองต่างๆนะครับตัวถั่วดาวอินคาเนี่ยก็จะช่วยได้ดีมาก
อืมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างผมเชื่อเหลือเกินใครที่กำลังดูแลรูปร่างอยู่ เจ้าส่วนผสมตัวนี้เนี่ยก็ฮิตเหมือนกันก็คือเมล็ดแฟลกซ์
ครับ เมล็ดแฟลกเป็นช่วงหลังเป็นถั่วเป็นเมล็ดที่ยอดฮิตนะครับสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะครับก็จะกินตัวนี้เยอะเพราะว่ามีพวกสารต้านอนุมูลอิสระสูงมีไฟเบอร์ค่อนข้างสูงครับตัวนี้ครับ
อืม ครับ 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 นะฮะแล้วก็มีเมล็ดงาดำครับคุณหมอ
นะครับ งาดำนะครับมีผลงานวิจัยว่าช่วยต้านมะเร็งดีมากนะครับแล้วก็ช่วยดูแลเกี่ยวกับผิวผมข้อเส้นเลือดได้ดีนะครับงั้นในคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ อวัยวะที่กล่าวมานะครับตัวงาดำก็มาช่วยได้ดีมากครับ
สามารถดูแลได้ดีเลยนะครับที่สำคัญมีสารสกัดจากข้าวด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องอะไรอะครับ
ในข้าวเนี่ยครับจะมีตัว oryzanol สูงที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีสาร oryzaceramide นะครับที่มีองค์ประกอบคล้ายกับผิวหนังของมนุษย์ ฉะนั้นตัวนี้ครับเขาจะวิ่งมาอยู่ใต้ผิวหนังเราช่วยทำให้ผิวหนังเราเนี่ยเต่งตึงนะครับลดการเหี่ยวย่นนะครับต้านอนุมูลอิสระใต้ผิวแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ครับผม
อืม ครับที่สำคัญครับวันนี้รสชาติอร่อยด้วยนะครับเพราะว่าเขามีส่วนผสมของผงโกโก้
ครับผม ครับ
ใช่ไหมครับ
โกโก้ก็จะช่วยในเรื่องของการคลายเครียดได้ดีนะครับบำรุงสมองฉะนั้นในหลาย
ครับ
ๆ ที่ก็จะแนะนำว่าคนที่มีความเครียดนะครับมีความ หงุดหงิดนะครับก็ให้ชงโกโก้อุ่น ๆ นะครับ
อืม
เราก็เลยใช้ผงโกโก้เนี่ยมาผสมอยู่ในนี้ด้วยครับ
นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าส่วนผสมต่างๆเหล่านี้แหละที่อยู่ใน MX Protein นะครับก็จะดูแลสุขภาพของคุณให้ดีได้ในองค์รวมเลยนะครับและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเห็นเขาบอกว่าตัวนี้ดูดซึมไวด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ดูดซึมไวด้วยครับเพราะว่าเขาเป็น isolate โปรตีนนะครับฉะนั้นการดูดซึมก็จะเร็วขึ้นนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ที่เราคุยมาทั้งหมดเนี่ยก็จะมีพวกไฟเบอร์ที่สูงด้วยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายที่ดี
อา ครับ
นะครับถ้าคนที่ทานคู่กับตัวของ ตัวโปรไบโอติกที่อยู่ในตัว pollitin ของเราเนี่ยครับก็จะช่วยในเป็นอาหารของตัว
ครับ
โปรไบโอติกเหล่านั้นเราด้วยครับผม
อาแล้วการดูดซึมไวเขามีข้อดียังไงต่อผู้ที่รับประทานบ้างครับคุณหมอครับ
การดูดซึมไวนะครับในคนที่ป่วยหรือคนที่สูงอายุเนี่ยบางทีเขาก็จะมีปัญหาเรื่องการดูดซึมที่น้อย
ครับ อืม
นั้นถ้าเราทานตัวโปรตีนธรรมดาหรือเวย์โปรตีนอื่นๆเนี่ยการดูดซึมอาจจะไม่ได้ผล
ครับ อ๋อ
แต่ตัวนี้พอการดูดซึมที่ไวขึ้นเนี่ยก็เลยจะช่วยในแง่ของการคนป่วยต่างๆก็จะใช้ผลได้เร็วขึ้นนะครับผม
ครับ นะฮะซึ่งแน่นอนว่าเราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับโปรตีนเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญต่อสุขภาพในองค์รวมเลยนะครับดูแลเรียกว่าทุกเซลล์
ครับ ทุกเซลล์ครับ
ในร่างกายเราคือมีส่วนผสมของโปรตีนหมดเลยเหรอครับ
ใช่ก็ไอเซลล์ทุกเซลล์ก็คือเป็นโปรตีนนั่นแหละครับเป็นหลักฮอร์โมนทุกฮอร์โมนนะครับเอนไซม์ทุกอย่างสร้างมาจากโปรตีนทั้งหมดเลยครับ
อืม ครับดังนั้นเนี่ยการรับประทานเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นโปรตีนเสริมอย่างตัว MX Protein มีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับฉะนั้นถ้าเราได้ตัวโปรตีนที่เหมาะสมนะครับกระบวนการฟื้นฟูของร่างกายก็จะเกิดได้เร็วขึ้น
อืม
การกระตุ้นเซลล์ของเม็ดเลือดขาวนะครับก็จะดีภูมิต้านทานก็จะกลับมาดีนะครับตัวมะเร็งเองก็จะถูกจัดการได้เร็วขึ้นครับผม
นะครับซึ่งวันนี้ครับต้องบอกว่าส่วนผสมทุกอย่างครับรวมไปถึงนะฮะต้องบอกว่าเรื่องของสารประกอบสำคัญต่างๆที่เราเล่ากันไปเนี่ยอยู่ใน MX Protein หมดแล้วดังนั้นท่านใดที่อยากจะลองนะครับโปรตีนที่นอกเหนือจากให้เรื่องของคุณค่าทางอาหารแล้วนะฮะยังช่วยเรื่องของความอร่อยด้วยนะครับมีความอร่อยด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพที่คุณหมอบอกไปว่า
ครับ ครับ
สำหรับผู้ป่วยเนี่ยโรคต่างๆนะครับช่วยให้เขาเรียกว่าอาการอ่อนเพลียน้อยลงนะครับรวมไปถึงผู้สูงอายุ
ครับ
ก็สามารถจะช่วยดูแลได้ดีเลยทีเดียวที่สำคัญครับวันนี้ใครที่เป็นวีแกนนะครับหรือว่ารับประทานมังสวิรัติก็สามารถรับประทานได้เพราะว่าส่วนผสมหรือว่าส่วนประกอบสำคัญเนี่ยมาจากพืชหรือว่าเป็น
ครับ พืชเป็นหลัก
พืชเป็นหลักเลยแหละครับเพราะว่าเป็น
ครับ
plant based protein เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
คุณหมอครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าการรับประทานอย่าง โปรตีนเสริมหรือว่าเวย์โปรตีนเนี่ยสำคัญต่อร่างกายเราอย่างไรบ้างครับ
ครับการทานเวย์โปรตีนในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับแล้วนะครับในเฉพาะคนที่ป่วยหนักคนที่เป็นมะเร็งนะครับความเชื่อในเรื่องของโปรตีนว่าจะทำให้ตัวเซลล์มะเร็งเราเติบโตเนี่ยก็ไม่เชื่อแล้วนะครับงั้น Plant-based Protein เนี่ยจะเหมาะกับคนป่วยต่างๆ ได้ดีมากนะครับ แต่ในผลิตภัณฑ์ของเราที่เราคุยให้ทราบว่าทำไมเราต้องเอาผลิตภัณฑ์จากถั่วต่างๆ มาผสมอยู่หลาย ๆ ตัวเพราะว่าถ้าตัวของพืชอย่างเดียวเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยครับมันมีกรดอะมิโนที่มันไม่เพียงพอกับร่างกายที่ต้องการ
ครับ อืม
เราเลยต้องผสมกับหลาย ๆ สูตรเข้าไป เพื่อทำให้มันเหมาะสมกับคนป่วยนะครับ แล้วก็มีกรด amino acid ครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการครับฉะนั้นวันนี้คนที่ต้องการดูแลร่างกายนะครับทุกช่วงอายุนะครับสามารถใช้ได้นักกีฬานะครับคนป่วยนะครับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักตัวตัว MX Protein ก็จะเหมาะสมมากครับผม
แน่นอนครับวันนี้สาระความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโปรตีนนะครับหรือว่า MX Protein เนี่ยโอ้โหอัดแน่นมากเลย